โอ้โหสองแปลงนะคะทุกคน คือแบบอลังการมาก ดูสิ ดูสิ อลังการมาก อันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เช้าของวันที่2ของการเก็บเห็ดค่ะทุกคน เช้าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะคะ อันนี้ก็แบบ พาฝนนะคะ
ลาลาเอาพี่ลาลา
พาฝนเก็บเห็ดค่ะทุกคนค่ะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเห็ดนะคะ ตอนนี้คือเก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดู โอ้โหสองแปลงนะคะทุกคน คือแบบอลังการมาก ดูสิ ดูสิ อลังการมาก อันนี้เป็นขั้นตอนของการ ตัดขาเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะดู
มาได้หลายอยู่ตัวนี้
ได้หลายยังว่าอันที่ยังไม่ได้เกิดแม่พาลูกออกมา มันฝนเล
เอาออกมาเฮ็ดหยังมันถือไอโฟน
น <laughs> นั่นก็อยากเลาะเนาะสู
ด้วยลูก อีรอเอ้ย
<laughs> แปลงที่เก็บเห็ดเราจะอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนค่ะ
ลูกอีรอ
ก็คือว่าตอนนี้มันฝนตกนะคะฝนตกลิ้นเบิดมือ วันนี้ไม่ได้ขายของค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ เพราะว่าฝนตั้งแต่เมื่อคืนเลย ใครจะซื้อเห็ดก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ บ้านโศกคูนตำบลห้วยเกิ้งอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี บ้านสีเหลืองๆนี่ค่ะ ทุกคนค่ะ
บ้านก็ไม่รู้เรื่อง
หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อุ้ยส่ง
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะบ้านนี้ละมน
<laughs> พี่เพิ่นมาส่งของนะคะ อันนี้เห็ดของเราก็เก็บมาจาก ฟาร์มเห็ดใหม่ๆเลยนะคะเป็นขั้นตอนการ เขาเรียกว่าอย่างไรทำความสะอาดนะคะ ตัดขาเห็ดค่ะทุกคนค่ะ นี่ลินมาให้กำลังใจค่ะ
แหล่เลยมามือนี้
ฝนตกเละแหละ เอากัน มาปาดขาเห็ดค่ะทุกคนค่ะ ปาดทิ้งเลยนะคะ
ก็จะเอาอีก8 โล
บักม่วงก็ได้ขายค่ะทุกคนค่ะ
ก็เลยว่ามันได้ซ้ำนี่ละจ้า
ขายไปแล้ว33กิโลนะคะ ตอนเช้าเขามาสั่งอีก5กิโลค่ะ
มาสั่งอีก8 กิโล
8กิโลโอ้ย
เมื่อแล้วจ้า
เบิดแล้วเบิดเลยนะคะ
ขายได้แค่5 โล เอามาไม่ได้แล้วค่ะ
มากับปาดขาเห็ดเรียบร้อย นะคะ ขายก็จะประมาณ ถุงละ 20-30 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ได้ขายแพง
กิโลละ70ค่ะ
กิโลละ70นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราไม่ได้ขาย
เดี๋ยวว่าแม่รู้จะไม่ได้กินเนี่ย
ที่นี่ เราก็ขายแค่30ก็พอค่ะ เพราะว่าแถวบ้านขายแพงไม่ได้นะคะ
ไม่อยู่สูงโคยังไง
สำหรับคนที่กลัวหนอนนะคะ หมายถึงว่าหนอนเห็ดนะคะ ก็ไม่เหมาะนะคะ แต่วิกะย่านอยู่แต่ว่ากะบ่ปานใดนะคะ สู่กับแก่บ่ได้
ไม่ได้ช่วยป้าอ่อนไม่ได้ช่วย
ไข่ตะเปาะแต่แปะเลยนะคะทุกคน อันนี้สภาพคือยัง
ใช่เหรอ
ไม่ได้ล้างหน้านะคะทุกคน ฟังใส่เห็ดก่อนอันดับแรก
นี่ไม่ช่วยป้าอ่อนนี่ไม่ช่วย หาเกะต้องมี
คือมันเยอะมากนะคะ
ย่างน้องเด้อหาเกะต้องมี ตาย
จริงๆ ถ้าทำอย่างนี้มันต้องมีตลาดส่งนะคะ
มันมาตายแล้วมันจะได้ย่าง
แต่ว่า ขายในหมู่บ้านแล้วก็ขายพื้นที่ใกล้เคียงก่อนนะคะ
มันมาไปแง่งๆก็ได้
ก็ มาโพสต์ คนโพสต์ก็โพสต์ด้วยนะคะทุกคน
เอ เอเอ
นี่สวยไหมคะ หน้าแม่ค้าอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างหน้านะคะ
ที่ว่าน้ำไม่ได้ล้างน้ำก็บ้างอ่ะ
น้ำก็บ่ได้อาบนะคะ เอ๊ จ้า